เนี่ยเบิ้งมือมองนี้ไว้นี่
ได้
หนึ่ง สอง สามหายไปแล้ว
อยู่ใส่โดน
มันอยู่ในนี่มันอยู่ข้างหลังมือนี่ นี่มันอยู่นี่เฮ้ยไม่ให้มองไม่ให้มองมาดูกล้องดูกล้องดูกล้องไว้เดี๋ยวมันกำลังจะมาแล้ว อยู่ใช่ไหม
ใช่
อยู่ไหน
มันหายไปใส่น้อยนะออบข่อยก็หาบ่เห็นเลย พี่ FC ข่อยหาศพมันนั้นบ่เห็นเลยนี่ ข่อยหาช่วยน้าอ๊อฟข่อย แต่ก็ไม่เห็นเลยเนี่ย หาเรื่อยๆดิ ได้พี่ FC
โอ้คุยกับ FC ป่ะ
แม่นแล้ว
โอ้เขามาไหน
มา โอเคโอเค โอเคพี่ FC เดี๋ยวข่อยสิหามันให้เห็นเลย มันดูใส่ข่อยกับหูเลยแหม
อยู่ใส่วะ
แม่เหรอนะออกมันหายไปไหน นี่เสือ
โอ้ย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ที่ใส่
มันติดอยู่หลังแล้วอ่ะ ติดอยู่หลังแล้วอ่ะ ติดอยู่หลังแล้วอ่ะ